ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้านี้อีกสัก พักหนึ่งหลวงตาก็จะเริ่มออกเดินธุดงค์นะครับ จากวัดโนน ศรีบัวทองนะครับ วัดโนนศรีบัวทองนะครับ เอ่ออันนี้เป็นตำบลอะไรเนี่ยหนองเทาใหญ่นะครับ ผมตำบลหนองเทาใหญ่อำเภอป่าปากนะครับ ก็จะออกเดิน จากวัด โนน ศรีบัวทองนะครับ และมุ่งหน้าไปทางวัดป่าปากนะครับวัดป่าปากพอถึง สามแยกก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอวงเวียนนะครับวงเวียนตรงหน้าวัดนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปนะครับ แล้วก็เดินออกไปเส้นตรงนั้นนะครับ เดินออกไปเส้นตรงพอเส้นนั้นเดินสุดแล้วจะไปตัดถนนเส้นใหญ่นะครับถนนเส้นใหญ่ที่จะไป ทางบ้านโพนสวรรค์นะครับ ก็ต้องพาหลวงตาเดินข้ามถนนไปนะครับ ตรงนั้นต้องพาหลวงตาเดินข้ามข้าม ข้ามถนนออกไปนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวขวาไปทางบ้านเสาเสาเราใหญ่นะครับ ผม ก็ อัปเดตอาการหลวงตาก็หลวงตาเจ็บเท้านะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานหลวงตาเดินนานมาก นะครับ เมื่อวานหลวงตาเดิน ออกเดินตั้งแต่หกโมงสี่สิบนะครับหลวงตาเข้ามาถึงวัดนั้นทุ่มกว่านะครับผมทุ่มกว่าเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ ช่วงสุดท้ายที่หลวงตาเดินนะช่วงนั้นหลวงตาท่านจะเดินนานมากนะครับ ออกเริ่มเดินจากตรงนั้นตั้งแต่ที่ผมจับเวลานะครับเพราะผมจะดูเวลาของหลวงตาออกเดินทุกทุกช่วงนะครับ ออกเดินตรงนั้นที่พักอยู่นะครับ ที่ที่หลบที่โดนฝนรอบที่สองนะครับ แล้ว เออโดนฝนรอบแรกครับ แล้วเข้าไปพักตากจีวรแห้งนะครับหลวงตาก็ออกเดินตอน บ่ายโมงยี่สิบนะครับบ่ายโมงยี่สิบก็เดินมาเรื่อยๆครับก็มีแดดบ้างอะไรบ้างนะครับ แดดร้อน เดินมาได้สักเออ สองชั่วโมงฝนก็ตกอีกครับฝนตกใหญ่เลยครับตรงนั้นฝนตกอีกฝนตกอีกเหมือนเดิมครับฝนตกมาฝนตกมาเรื่อยๆนะครับหลวงตาก็เดินมาเดินมานะครับ ออกเดินมาตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบหลวงตามา นั่งพัก ฉันน้ำอยู่ตอนหกโมง สิบ ไม่ถึงหกโมงสิบห้าครับหกโมงสิบกว่านาทีเนี่ยครับ หลวงตานั่งอยู่แป๊บเดียวหลวงตาก็ออกเดินต่อนะครับ จนถึงวัดนะครับเมื่อวานหลวงตาเดินนานมากนะครับ ทำให้เท้าหลวงตาระบมนะครับแผลที่เป็นนั้นทำลึกขึ้นนะครับแล้วหลวงตาบ่นว่าเช้าเอ้ยไม่ได้บ่นนะหลวงตาพูด เปรยๆว่าปวดปวดนะครับปวดเท้าก็เลยดูผมว่าแผลมันอักเสบนะครับก็เอายาใส่ให้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหลวงตานะครับหลวงตา ถึงวัดพรุ่งนี้แน่นอนครับหลวงตาถึงบ้านโพนสวรรค์พรุ่งนี้แน่นอนครับเพราะว่าจากวัดนี้นะครับ จากวันนี้ไปถึงวัดเอ่อถึงบ้านโพนสวรรค์นะครับห้าสิบโลนะครับ จี พี เอส ที่ผมตั้งไว้นะครับห้าสิบกิโลนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลวงตาจะเดินตาม แต่ก็คงต้องไปเส้นนี้แหละครับเพราะคงไปเส้นอื่นไม่ได้แล้วนะครับ